สาโลหรือหลวงปู่ต่อย
คุณผู้ชมครับเดี๋ยววันนี้
เจ้าวาดวัดสนามแย้
มาในคลิปนี้นะครับมารับชมพิธี
พระครูวิสุทธิกาญจนาภรณ์วิสุทโธเจ้าวาดวัดกู่ล่อง
ปลุกเสกเหรียญพญาเต่าเรือนรุ่นย้อนยุคปี 16 นะครับ
เจ้าคณะตำบลท่าขนุน
วันนี้เป็นวันที่ 19 เมษายน
นะครับสี่รูปนี้นั่งสี่มุม
2568 นะครับที่วัดสนามแย้
ภายในอุโบสถนะครับ
ตำบลสนามแย้อำเภอธรรมกาจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
กับเรียนถวายให้ทราบโดยทั่วกัน ส่วนพระเกจิคณาจารย์รอบอุโบสถ
พระสงฆ์ 119 รูปร่วมทำพิธี
จำนวน100 รูป
อธิษฐานจิตปลุกเสกเหรียญพญาเต่าเรือน
นะครับนิมนต์ว่าได้นั่งไป
รุ่นย้อนยุคนะครับก็บรรยากาศภายในงานนะครับ กำลังทำพิธีเลยนะครับตอนนี้ ก็บุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องก็ ถูกห้ามไม่ให้เข้าไปบริเวณ โบสถ์นะครับ แดดร้อนเลยนะครับวันนี้ตอนนี้ เริ่มทำพิธีตั้งแต่บ่ายโมง 39นะครับ ประมาณบ่ายโมง 39นะครับ พระเกจิ พระสงฆ์นะครับ119รูปนะครับ ทั่วทั้ง4ภาคนะครับ เจ้าอาวาสก็คือหลวงปู่พระใบดีกาธมหลวงปู่ต่อยนะครับ ขันติสาโรเจ้าอาวาสวัดสนามแย้เป็นผู้ สร้าง พญาเต่าเรือนรุ่นนี้นะครับ เพื่อนำรายได้มาสร้างศาลาวิหารครูบาอาจารย์นะครับ ก็ ด้านในก็จะเป็น พิธีนะครับในกำแพงโบสถ์นะครับ ส่วนคนที่ไม่ได้ รับอนุญาตก็จะอยู่ด้านนอกนะครับ พระสงฆ์119 รูปนะครับมารวมกันที่ วัดสนามแย้ ในวันเสาร์ที่ 19 นี้นะครับ วันนี้นะครับ 19 เมษายน 2568 นะครับ ปลุกเสกดีพิธีใหญ่นะครับ ก็ตอนนี้กำลัง จุดเทียนทำน้ำมนต์นะครับ เป็นช่วงของการจุดเทียนทำน้ำมนต์นะครับ ในวันนี้ก็มีหลวงพี่เลี้ยงวัดจอมเกตหลวงพ่อเล็กวัดท่าขนุน แล้วก็พระอาจารย์ดิเรกวัดหนองทรายมาร่วมในพิธีด้วยนะครับแล้วก็ มีพระอาจารย์ชื่อดังหลายๆท่าน มาร่วมในพิธีนะครับผมจำไม่หมดนะครับ ก็ไม่ได้ถ่ายภาพใกล้ๆนะครับอยู่แต่เพียงด้านนอกของโบสถ์นะครับ ก็ด้านในบริเวณรอบๆโบสถ์ก็จะ มีแต่ผู้ที่ได้รับอนุญาตนะครับถึงจะเข้าไปได้นะครับ ที่วัดสนามแย้ก็มีวัตถุมงคล ให้เช่าบูชาด้วยนะครับ อย่างเช่นตรงนี้นะครับเป็นพญาจิ้งจกมหาลาภรุ่นหนึ่งนะครับ กล่องละ400 บาทนะครับ หลวงปู่ต่อยขันติสาโรวัดสนามแย้นะครับปี 2563 นะฮะ ตรงนี้ก็ปีเดียวกันครับแต่เป็น ชุดกรรมการนะครับ 1,500 นะครับ4 ตัว ตัวใหญ่เลยนะครับ จิ้งจกสองหางนะครับ ตรงนี้ก็มีครับ 15,000 1,500 นะครับขออภัยคุณผู้ชมแล้วก็ 10,000 นะครับ พญาเต่าเรือนรุ่นนี้ 10,000 นะครับ แล้วก็มี เหรียญหลวงปู่ต่อยนะครับ 30,000 บาทน่าจะเป็นเนื้อเงินนะครับรุ่นนี้ตรงนี้
ทองแดงนวัด
ตักน้ำมนต์ไป
นี่ก็มีลายธงชาตินะครับ
ระโบทำไมไม่ขึ้นระโบ
เอาพี่ลุงเอานี่ หน้าโบสถ์มีคน มีนี่ว่า
แล้วนี่เราจะไปนั่งตรงไหนได้เนี่ย
ส่วนในตะกร้าจะเป็นตะกรุดดอกละ500 บาทนะครับ
รับเงินไงจองนั่งจองเงินสดเลย
500นะครับ
นึกว่าเชื่อไว้ก่อนมาเอาพระค่อยมาจ่ายตังค์ ไว้ไหน
ที่ผมจอง
ไม่ได้เอาตังค์ไปใส่ตู้ไหน
ในตะกร้านี้ ดอกละ 1,000 บาทครับดอกใหญ่ๆแบบนี้นะฮะ 1,000 นะครับ
ไม่อันนั้นชุดกรรมการ 25,000 เดี๋ยวเขาขึ้นไปถวายของ
ด้านล่างนะครับเป็น พ่อปู่ฤาษีนั่งเต่านะครับ500ครับ องค์ละ500นะครับ พ่อปู่ฤาษี นั่งเต่านะครับ ของวัดสนามแย้ หลวงปู่ต่อยสร้างนะครับ ถัดมาก็เป็น บูชาหน้ารถนะครับ300ครับ แล้วตอนนี้พิธีปลุกเสกก็
มาทำการปะพรม
สิ้นสุดลงแล้วนะครับ
โปรยข้าวตอดอกไม้ที่วัตถุมงคล
ก็ทีนี้เป็นหน้าที่ของ
นะครับจากนั้น
ชาวบ้านแล้วก็ผู้ที่มา
ลงไปนั่งประจำที่
ร่วมพิธีนะครับ
ญาติโยมที่เตรียม
เก็บอะไรได้เก็บเลยนะครับตอนนี้
ผ้าไตรแล้วก็พวงมาลัย
น้ำมนต์ ได้สายสิญจน์นะครับแล้วก็แล้วแต่นะครับจะนำกลับบ้านครับ
พ่อช้าง
เป็นช่วงเวลาของการปรับพรมน้ำมนต์ของ
แข็งแรง พุทธังประสิทธิ
พระอาจารย์แล้วก็หลวงปู่หลวงพ่อที่มาทำพิธีในวันนี้นะครับ
กิจการเจริญรุ่ง